เริ่ม สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Boy Rider นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลง App Resolution Changer นะครับ จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำวิธีการลงไปแล้ว แต่ว่าเป็นเครื่อง root แล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่ทักมาที่ผมบอกว่าเอ้ยพี่มันทำไม่ได้ลงแล้วมัน error นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำอีกรอบนะครับ แต่เป็นเครื่องที่เครื่องเดิมนะครับ ไม่ใช่เครื่องที่ root มาแล้วโอเค วิธีการทำนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ มันแทบจะเหมือนกัน 100% เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำแบบช้าๆนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันนะครับ ผมรับรองว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามวิธีการที่ผมแนะนำผมคิดว่าน่าจะทำได้ทุกเครื่องทุกรุ่นนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาด ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะฮะแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการลงนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับหนึ่งอย่างนะก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า PC ก็สามารถที่จะลงได้ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็ต้องดาวน์โหลดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะก็คือ Minimal ADB and Fast Boot นะครับก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการ เอาคำสั่งเนี่ยนะครับให้เจ้าโทรศัพท์เรามัน สามารถที่จะใช้งานตัวแอปนี้ได้นะครับหลังจากที่เราโหลดตัว Minimal ADB and Fast Boot ลงมาที่เครื่องแล้วก็ install ลงไปในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือที่เราจะใช้ในการลงแอปนี้นะครับ ซึ่งเครื่องที่ผมจะลงเป็นในวันนี้นะครับ ก็คือเป็น Poco นะครับ Poco M3 อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ลงนะครับ Xiaomi Redmi อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นตระกูลเดียวกันน่าจะทำได้ทุกรุ่นนะครับนะก็เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันนะฮะขั้นตอน แรกนะครับเราก็คือเข้ามาในการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไปเปิด สิทธิ์ในโหมดพัฒนานะครับ ให้สามารถที่จะลงโปรแกรมผ่านตัว USB นะครับนั่นก็คือเข้ามาในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันแต่ว่าวิธีการก็คือเข้ามาที่โหมดนักพัฒนาตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ เมื่อเข้ามาในโหมดพัฒนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เมื่อเห็นคำสั่งนี้อันแรกนะครับ ปลดล็อก OEM นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปเปิดนะฮะแล้วก็ ติ๊กที่เปิดใช้งานนะฮะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะเจอคำสั่งนี้นะครับแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ อันนี้ติ๊กไปเลยนะครับ ถึงมันจะบอกว่าให้ เสียบหลังจากที่สายชาร์จก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้พอติ๊กไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำเตือนมาให้เรานะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันขึ้นคำว่ายอมรับ แล้วก็ติ๊กคำว่ายอมรับไป นะครับ ยอมรับนะฮะแล้วก็ ติดตั้งผ่าน USB นะครับ ติ๊กเปิดนะครับ แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องนะครับ USB ติ๊กเปิดนะฮะก็คือติ๊กไปเลยทั้ง 3 อันนะฮะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ติ๊กขั้นตอนต่อไปนะครับ ติ๊กถัดไปนะครับ แล้วก็เลือก รอแป๊บหนึ่ง นะครับ มันจะเหมือนคำเตือนนะครับ ให้เราอ่านนะฮะแล้วก็รอให้มันขึ้นคำว่า ยอมรับ นะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับการเข้าไปเปิดในโหมดพัฒนานะครับ ให้มันสามารถที่จะลงโปรแกรมผ่านตัวสาย USB ได้นะครับ โอเคหลังจากเสร็จแล้วก็พับลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ เสียบสาย USB เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับแล้วก็ ติ๊กตรง นะครับ การโอนถ่ายไฟล์ นะฮะแค่นี้นะครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ ไปที่ store เรานะฮะแล้วก็โหลดแอปนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับเป็น re นะครับ su นะครับผมพิมพ์ไปแล้วมันก็เลยขึ้นเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเหมือนแอปอื่นทั่ว ๆ ไป เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ก็เปิด นะครับ เมื่อเราโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยนะได้หน้าตาหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ถือว่าโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับแอปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาเปิดไอตัว Minimal ADB นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาคำสั่งนะครับ ที่จะทำให้ Minimal Fastboot นะครับ เชื่อมต่อกับมือถือของเราโดยใช้พิมพ์คำว่านะครับ adb นะครับ d ไว้นะฮะ v vices นะครับ enter นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราทำถูกต้องนะครับ ถ้าเราทำถูกต้องนะฮะ มันจะขึ้นรหัสของเครื่องนะครับ มาให้เรานะฮะ อย่างอันนี้มันก็ขึ้นรหัสตามนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องมันจะขึ้นคำว่า fail นะครับ fail ไม่สามารถทำได้นะอันนี้ถือว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อตัว Fastboot นะครับ เข้ากับมือถือของเรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดตัว Fastboot ไปนะครับ คราวนี้เปิดมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เปิด Fastboot มาอีกหนึ่งครั้ง เอาคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางคำสั่งไว้ใต้คลิปนะครับ เราก็เพียงแค่ไป Copy ไอตัวคำสั่งนี้นะครับ มาวางใน Fastboot นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ adb shell pm grant com นะครับ dot นะฮะตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลย ใครที่เข้าไปก๊อป ในใต้คลิปนะครับ เราต้องก๊อปคำสั่งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว adb ไล่มาสุดจนถึงตัวคำว่า setting นะครับก๊อปเฉพาะคำสั่งนี้นะครับ copy นะครับ แล้วให้พวกเราเนี่ยต้องมาเปิดเป็น new text ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปก๊อปจากไฟล์อื่นเนี่ยมันอาจจะตัวหนังสือมันอาจจะเพี้ยนนะครับ เปิด new นะครับ เปิดตรงที่เนี่ย text document นะครับ มันจะขึ้น new text ขึ้นมานะฮะแล้วก็เอาคำสั่งที่เราก๊อปเนี่ยมาวางในนี้ก่อนนะครับ มาวางใน new text ของพวกเราก่อน นะครับ บางคนทำไม่ได้อาจจะเป็นเพราะประเด็นนี้นะครับ เมื่อเราวางใน new text ของเราแล้วนะครับ ก็ค่อยก๊อปอีกทีหนึ่ง นะครับ copy นะฮะ มาวางในตัว Fast Boot ก็คือ Copy Paste เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะวางเสร็จนะครับ กด Enter นะครับปึ๊บ เนี่ยนะครับ เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ก็ถอดสาย นะครับ เรียบร้อย นะฮะอันนี้ก็ปิดไป <coughs> สำหรับวิธีการใช้นะครับเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึง 1,800 คือความกว้างของจอนะครับ 2,340 คือความยาว 540 คือขนาดของฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ถ้าเดิมๆมันเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเปิดแอปนี้เลยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มขนาดของฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมใส่ไป 650 นะครับ Apply Confirm นะครับ เนี่ยหน้าจอมันก็จะตัวฟอนต์ก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่าง เนี่ยครับ จากเมื่อกี้นี่เห็น 3 งานใช่ไหมฮะ ประวัติ คราวนี้เหลือ 2 แล้วเพราะว่าฟอนต์มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะมองเห็นชื่อร้านนะครับ สถานที่ในการจัดส่งได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้น คราวนี้ผมจะแนะนำวิธีการปรับว่า ปรับยังไงนะครับ จะทำให้เราเนี่ยกดงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ อันนี้ผมแคปหน้าจอที่กดไว้แล้วนะครับ อันนี้วิธีการปรับคือแต่ละเครื่องสเกลของหน้าจอมันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับตามที่ผมบอกดูนะครับ ปรับขนาดความกว้างหน้าจอความยาวหน้าจอขนาดฟอนต์ตัวอักษรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ปุ่มกดรับงานนี้กับรับงานตรงกันนะครับ ผมจะแนะนำอันนี้ ถ้าอันนี้เครื่อง Poco นะครับ ผมเซฟไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับไปที่ 650 นะครับ แล้วกด Apply นะครับ ปุ่มรับงานนี้นะครับ กับปุ่มรับงานเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ในระดับเดียวกัน นะครับ มันจะอยู่ในระดับเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าที่ไหนที่แบบงานโหดๆมากๆนะครับ แล้วเราหวังผลว่าเอ้ยกด งานไหนก็ได้ ถ้าติดไปหมดนะครับ เราก็ใส่สเกลนี้ไปเลยนะครับ ใส่สเกล 650 นะครับ ปุ่มรับงานนี้กับปุ่ม รับงานจะตรงกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ใหญ่ไปกว่านี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ใหญ่ไปมากกว่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไป680 นะครับเพื่อนๆนะครับ ปุ่มรับงานนี้นะครับ กับปุ่มรับงานนะฮะ จะเห็นความแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ อันนี้สเกลคือเริ่มใหญ่ไปแล้วนะครับ คือบริษัทเขาจะ ให้ขอบบนของ กรอบรับงานนะครับ ไม่เกินตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่สเกลที่มันใหญ่ขึ้นไปนะครับ ปุ่มรับงานด้านล่างเนี่ยจะเริ่มหายไปแล้ว จะไม่เห็นนะครับ นั่นก็คือว่าเกินมากกว่า 680 นะครับ ปุ่มรับงานตรงล่างเนี่ยจะเริ่มหายไป ถ้าเกิดว่าเราใส่ 700 มันอาจจะเหลือแค่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ นะ แล้วก็ตรงนี้มันเริ่มจะไม่ตรงกันแล้ว เห็นไหมฮะ เริ่มจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ปุ่มนี้ นะครับ มันตรงกับแถว 2 จะทำยังไงนะครับ คือมันจะไม่สามารถที่จะเพิ่มฟอนต์แล้วก็จะให้ตัวนี้ล่นลงมาเจอแถว 2 ได้นะครับ วิธีการปรับถ้าใครอยากจะให้มันตรงปุ่มนี้นะครับ ให้เรามาแก้ตรงนี้ นะครับ ให้มาแก้ความกว้างของหน้าจอ นะครับ แก้ความกว้างของหน้าจอ เมื่อเราแก้ความกว้างของหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะย่นเข้ามานะครับ จะย่นเข้ามาอย่างนี้นะครับ เมื่อมันย่นลงมานะครับ ตัวหนังสือพวกนี้มันก็จะถูกบีบ แล้วปุ่มเนี้ยนะครับ มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับนะอันนี้เราอาจจะลองไปใส่ดูนะครับ 650 ตรงนี้อาจจะเป็น 950 นะครับ หรือว่า 900 แล้วแต่เครื่องนะครับนะแล้วแต่เครื่องนะฮะแล้วก็ ไปลองปรับ ใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นทริคง่าย ๆนะครับสำหรับวิธีการปรับขนาดหน้าจอให้มันเหมาะสมกับงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราใส่สเกลไปตรงเนี้ย600 นะครับ พอดีผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้ ให้หลีกเลี่ยงปุ่มนี้กับปุ่ม กากบาท นะครับ ตรงกันนะครับ เราดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ 600 เนี่ย ปุ่มรับงานกับกากบาทจะอยู่ตรงกันเลยนะครับ ให้หลีกเลี่ยงวิธีการนี้นะครับ คือปรับให้น้อยกว่าหรือมากกว่าไปเลยก็ได้นะครับ อย่าให้มันเป็นตรงกับกากบาท เพราะบางทีเวลาเรากดซอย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 อยู่นะครับ พองานหน้านี้เด้งขึ้นมากลับมาโดนกากบาท งานก็จะกลับไปเป็นหน้านี้ แล้วก็กดก็โดนกากบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันปรับให้น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าก็คือสเกลเดิมมันจะอยู่ไม่ตรงกันเลยนะครับ ปุ่มรับงานกับปุ่มกากบาท ปุ่มรับงานกากบาทอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าสเกลเดิม นะครับนะ โอเคนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการลงแอป Resolution Changer นะครับสำหรับเครื่องเดิมนะครับไม่รูทนะฮะอันนี้ผมก็ได้ทำให้เพื่อนๆดูเป็นขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ก็ลองไปทำดูนะฮะมีโน้ตบุ๊กนะครับมีคอมพิวเตอร์นะฮะโหลด fastboot ไว้ที่เครื่องนะครับ แล้วก็ลงตามขั้นตอนที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ ทุกเครื่องทุกรุ่นนะฮะอันนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าใครทำได้นะครับ ก็ลองพิมพ์ใต้คลิปว่าโอเคทำได้นะครับ ผมจะได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยคนอื่นก็สามารถที่จะเอาไปทำได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับชอบก็รบกวนนะครับ ฝากพวกเรานะครับ กดไลค์นะฮะกดติดตามนะครับช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ในการที่จะ ช่วยในการรับงาน LINEMAN Rider ให้มันดีมากขึ้นนะฮะผมก็จะเอาคลิปที่ หลายๆรูปแบบนะฮะวิธีการที่จะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายนะครับ เพิ่มโอกาสในการที่จะรับงานเพิ่มโอกาสในการที่จะรับรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ